จุงกาไม่เอาบอบโรนานุอเมแซมไซ นะฮะวันนี้พบกันกับเช้าวันที่ เท่าไหร่นะ วันที่หกนะฮะเดือนมีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อย นะฮะสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะฮะ วันนี้ก็ จะพาคุณผู้ชม ไปเลาะ หาดูตามวัดตามวานะ เพราะว่าในวัดในวาเขามีอะไร เขามีการบวงสรวงนะโดยการใช้ ไข่ ไก่ เอฟ สี่ โอ้โหเป็นการบวงสรวงสมัยใหม่เนาะ ได้แต่ชื่อเลยก็น่าไปดูแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะตามไปดูว่ามีอะไรบ้างอย่างไรบ้างครับเดี๋ยวตามไปดูนะนี่ก็ เดินทางมาตั้งแต่เช้านะตั้งแต่นู่นแหละเวลาเจ็ดโมงเช้านะตามหาสถานที่ตั้งนานนะไม่รู้ว่าอยู่แถวไหน นี่ครับ เป็นภาพบรรยากาศนะฮะคุณผู้ชมได้ดู นะก็ขับตามถนนไปเรื่อยๆนะแลดยางหรือลาดยาง ก็ไปทางไหนเนี่ยก็ไปเรื่อยๆตามเขาเลย <laughs> เป้าหมายก็บอกว่าบ้านอะไรสระเอิงเอ้ยสระเอิงถ้าพูดเป็นภาษากุย เขาเรียกอะไรนะจำไม่ได้ คุณผู้ชมนะครับเข้ามาแล้วก็ทักทายกันเหมือนเดิมนะฮะชมอยู่ที่ไหนอะไรอย่างไร นะก็ทักทายกันเข้ามานะนี่ถนนดูฮะ เล็กก็เล็ก นะแต่ก็พยายามนะพยายาม นู่นเลยเห็นแล้ว ลางๆผมเห็นแล้วลางๆน่าจะเป็นข้างหน้านู่น มองเห็นลิบหลิวมอง เปลี่ยวแถวผิวคณะ ยามกำ สนธยา นกกา อะไร คุณพ่อเดินหน้า คุณผู้ชมนะครับวันนี้ให้ดูภาพบรรยากาศสดๆแถว ชนบท ทุ่งกุลาร้องไห้นะฮะเมื่อครั้ง สามสิบปีที่แล้วแถวนี้เป็นพื้นที่ ทุ่งกุลาร้องไห้ นะร้องไห้อย่างไรท่านคุณผู้ชมก็ดูเอาเองครับข้างๆถนน ไม่มีต้นไม้นะฮะเพิ่งมามีต้นไม้ เมื่อ ไม่กี่ปีมาเองนะฮะ ก็ส่วนพิธีกรรมพิธีการจะเริ่มกี่โมงอะไรอย่างไรถ้าถึงที่หมายแล้วก็คุณผู้ชมก็ปักหมุดรอก็แล้วกันนะฮะวันนี้ พาคุณผู้ชมไปดู การ บวงสรวงที่แปลกประหลาดนะแปลกประหลาดนะประหลาดยังไง ประหลาดตรงที่ว่าเอา ไข่ ไก่นะ ไก่ เอฟ ซี นะ เป็นหลายๆพัน หลายๆพันตังเนาะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ เออ เขามีบวงสรวงมีแต่ใช้ไก่พื้นบ้านไก่แถวบ้านแถวอะไรนะฮะแต่ที่นี่ แปลกเหลือเชื่อนะคือใช้ ไก่ เอฟ ซี สั่งตรงมาจาก ไหนไม่รู้นะ มองเห็นแล้วครับคุณผู้ชมใครเห็นเหมือนผมบ้างฮะลางๆ เห็นลางๆดูนะคุณผู้ชมเห็นไหม ถ้าใครเห็นก็นู่นเลย ถ้าใครไม่เห็นก็ไม่เห็นเลย แต่ผมว่าผมเห็นแล้ว นะก็ปักหมุดรอกันแล้วครับนี่ครับถึงแล้วบ้านสะเอิงนะสะเอิง เอิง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 เป็นบ้าน ตอนนี้ขึ้น อยู่กับ ตำบลโพนครกนะอำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์นะฮะ เคยมาตั้งแต่สมัยเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะมาทำไมรู้ไหมครับมาดำนานะแถวนี้ มาดำนา ก็ ชีวิต คนจน รับจ้างดำนาทั่วไป นะสมัยเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว แต่ทุกวันนี้ไม่ได้ดำนานะฮะ เลาะหา ตัวเลขให้คุณผู้ชมอย่างเดียว <laughs> นี่ครับเป็นหมู่บ้าน สะเอิงเด้อสะเอิงเด้อครับสะเอิงสะเอิงสะเอิง วันนี้วันพระนะก็ พาคุณผู้ชมมาดูนะฮะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง นะฮะ ถนนก็อย่างนี้แหละฮะเหาะก็เหาะแฉงก็แฉงจริงๆมาเส้น เอ่อนี้เส้นลัดก็ได้นะฮะแต่ผมไม่มา ผมชอบมาเส้นไม่ลัดนะฮะ คุณผู้ชมนะฮะเห็นมาอยู่ข้างหน้าผมนะฮะ ดูนะฮะอยู่ข้างหน้านะ ให้ชมบรรยากาศ ในหมู่บ้านนะ ผมเห็นแล้วอุ้ยวัดสวยงามมากนะฮะเนี่ย พระอะไรเนี่ย มีคนโทรมาอีก ฮัลโหล ถึงแล้ว กำลังเข้าวัด สัมภาษณ์หลวงพ่อวะ อ่า ครับผมครับครับ ครับ ครับ โอเค ครับ ไก่บ้าน อ่าอ่า ครับครับผม ครับผมครับผม ครับ ครับ ครับผมครับ คุณผู้ชมนะครับนี่ก็มาถึงแล้วนะครับดูอารามงามลามเลิศจริงๆนะนี่ดูนะข้างหน้านะใครที่เห็น นะก็เป็นจุดตรงนี้นะฮะที่ผมจะมาพาคุณผู้ชมไปดูนะฮะ สำหรับเดี๋ยวสักครู่รอติดตามพิธีกรรมพิธีการของเขานะฮะแต่ช่วงนี้เขากำลังเตรียมหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง นะผมให้คุณผู้ชมดูนะเป็นภาพ สดๆรายงานที่ วัดบ้านสะเอิงนะฮะโอเคครับคุณผู้ชม รับลากันไปนะฮะสำหรับ เดี๋ยวลองไปดูข้างในก่อนนะฮะ นี่ครับคุณผู้ชมผมให้คุณผู้ชมดูนะฮะ นี่ เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวค่อยพบกันใหม่นะฮะ รอติดตามชม ในเวลาประมาณอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าครับก็สำหรับวันนี้ก็ร่ำลากันไปจุกะสวัสดีครับ